ที่นี้เป็นหมู่บ้านที่ ไม่ใช้ไฟฟ้านะไม่มีไฟฟ้า นะหลังคา มุงด้วยใบไม้นะ อันนี้มุงด้วยใบไม้ ไม่มีโทรทัศน์ ไม่มีพัดลม มาโชเปอร์ โอมาโชเปอร์ โอมาโชเปอร์โอชูเกร อันนี้ก็ โอมาโชเปอร์ อันนี้ก็กอฝ้าย กอฝ้าย กอฝ้าย อันนี้